สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์ไปจ่ายตลาดมาค่ะ ในรอบครึ่งเดือน นี่ค่ะ ก็มี ข้าวโพดฟักทองแครอทพริกชี้ฟ้าแดงบรอกโคลี มะเขือเทศราชินีค่ะ แล้วก็ผักกาด ขาว ยี่สิบห้าบาท มะเขือเทศราชินีสามสิบบาท แตงกวายี่สิบบาท พริกหนุ่ม สิบห้าบาท กะหล่ำปีก็สิบห้าบาทค่ะ แอสพารากัส สิบห้าบาท ฟักทองสิบห้าบาท แครอทสิบห้าบาท ข้าวโพดยี่สิบห้าบาทค่ะ มีสีขาวแล้วก็สีเหลือง อันนี้เป็นปลานิลแดดเดียวค่ะ สี่สิบบาท แล้วก็ขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กต้มเรียบร้อยแล้ว ขี้เหล็กคุณยาย ยี่สิบบาท ย่านางค่ะ ย่านางเก็บข้างทางค่ะ จะเอามาแกงขี้เหล็ก ใส่หอยค่ะ ใส่หอย ใส่หอยเชอรี่ แล้วก็กุ้งฝอยก็กุ้งฝอยสามสิบบาทค่ะ หอยเชอรี่สามสิบ หอยจูบหกสิบบาทตัวใหญ่เลย หอยเขื่อน แล้วก็หอยแมลงภู่ โลละสามสิบห้าบาท ซื้อมาหนึ่งโล จะเอามาทำกุ้งถัง กุ้งค่ะ กุ้งขาว อ่า โลละสามร้อยค่ะ นี่นะคะหนึ่งโล ปลาหมึก โลละอ่า โลละร้อยหกสิบซื้อมาครึ่งโล ไก่บ้านหนึ่งตัวค่ะร้อยยี่สิบบาท นี่ค่ะ ตลาดนัดวันเสาร์หน้าอำเภอปราณบุรีค่ะ เคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน